ครับสำหรับตัวนี้ Nothing Phone 3a Lite นะครับ หลายคนก็ต้องการใช้งานแบบหรี่แสงต่ำสุดนะครับ แต่หลายคนก็กดแล้วทำไมเมนูใช้งานไม่ได้นะครับ การหรี่แสงต่ำสุดนะครับนี่ครับปกติจะหรี่แสงกว่าปกติได้นะครับ ให้เราไปที่ Setting ว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของการช่วยเหลือพิเศษนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เปิดฟังก์ชันสวิตช์หรี่แสงเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนะครับหรี่แสงเพิ่มเติมก็จะหรี่แสงให้เรานะครับ เอาดูตัวเมนูนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับนะครับเห็นไหมครับ ก็สามารถเปิดปิดได้แล้ว หลายคนอาจจะกังวลหรือว่าสงสัยว่าทำไมขณะนี้ใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปเปิดอย่างที่เราทำให้ดูก่อนนะครับนะครับเช่นบางคนต้องการหรี่แสงต่ำสุด แล้วก็ต้องการหรี่แสงให้ต่ำสุดกว่าเดิมนะครับนะครับ ก็ทำได้นะครับ